แต่แพ้ครับ สองรู แพ้สู้ไม่ได้วันนี้ เอ็นดูแพ้ เอ็นดูไหม แพ้ในสองรูอัน ช้ำเลย
เนี่ย ไม้สองรูนี่จะไอ้อื่นจะยัง
ถ้าไม้สองรูนี่กิน
ครับ มา ไอ้นู้นใจมันตั้งใจแต่งเลย มันแปลงไอ้เบิ้ลลืม
ผมไหม
ครับมัน
ดวงมันไงเนาะ
มันได้อะไรจำแต่งที่
เอ้ย แพ้ อย่าเอ็นดูแพ้สองรูนี่ แพ้ถึงได้ใจอ่ะ ไม่ยอมปื้อ
รูเล็กก็อย่างนี้เลย ทำไม่ทำอยู่ช่อง
เนี่ย แพ้รู เจ็บ เจ็บ แพ้ครับ สู้ไม่ได้ครับ จะคอยเอากันไหมล่ะ ไปหน้าครับ แพ้ไม่หลาบครับ ดูนะ แพ้นัวเยอะกัน
จมนู่นแล้ว
ก
ว่าจะ
แพ้ครับ สู้ไม่ได้วันนี้ เนี่ย ถึงแพ้ก็ตีมันอยู่ครบครับ แพ้เจ็บไม่ได้ทำปื้อวันนี้ ยอมครับ ตัวนู้นไม่ใช่นะนี่ครับ ถ้าไม่ได้สองรูนี่ เล่นกันตรงๆ ครับ แต่นู้นดวงมันดีกัน ค้ำถึงเข้ามันเล่าไป เข้าพอดีสองรู นี่ความลึกของแผลประมาณปอนคืบนะครับ จมกับจมเข้าไป สู้ไม่ได้ครับ สู้ไม่ได้วันนี้ เดี๋ยวรอชนอิปโปแล้วครับ เจ็บ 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 เจ็บจังนะมันวันนี้ นี่ครับ กำลังเตรียมตัวหลบบ้านกันครับ นี่ซูมมาเลยแผลไหมนะครับ นี่ครับ แผลนี่ครับ ลึกครับ มันทำเต็มที่เลยครับวันนี้ แววตา แววตามันยังสู้อยู่เลยนะครับ มันสู้ไม่ได้วันนี้ ยอมครับ หลบไปรักษาตัวสักพักแล้ว หน่วย ไอ้น้อง ไอ้น้อย ไอ้น้อย เห็นดูเจ็บแรงครับ มาให้กำลังใจวันนี้ เดี๋ยวรอเล่นฮิปโปกันแล้วนะครับ รอเล่นฮิปโปแล้วครับ เอาไหมครับ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นตัวไหนก็ถ้าชมกันแล้วนะครับ วันนี้เจ็บครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ